ช่วง Scoop SME สนับสนุนโดยริมทางข้าวมันไก่ตอน
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Scoop SME วันนี้ยังอยู่กับโน้ตค่ะ คุณผู้ชมคะธุรกิจด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นธุรกิจดาวรุ่งพุ่งแรงนั่นก็คือธุรกิจแฟรนไชส์ริมทางข้าวมันไก่ตอนค่ะ แล้วก็เห็นคนที่เข้ามาทานเยอะแยะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวโน้ตจะพาคุณผู้ชมเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจกันค่ะ ว่าเขามีทีเด็ดอะไรที่สามารถมัดใจให้คนเข้ามาทานกันเยอะขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวตามโน้ตไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณอาม
สวัสดีครับคุณโน้ต
โอ้โห วันนี้มาเยี่ยมร้านคุณอาร์มถึงที่เลยค่ะ เห็นคนเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าอยากที่จะรบกวนเวลาคุณอาร์มสักนิดนึงค่ะ คุยในเรื่องของเคล็ดลับกลยุทธ์ในการมัดใจลูกค้าสักนิดนึง พอจะมีเวลาว่างไหมคะ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวสับให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวยังไงเชิญคุณโน้ตนั่งรอก่อนเดี๋ยวผมทำเป็นจานพิเศษมาให้คุณโน้ตที่โต๊ะครับผม
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะนะคะ และตอนนี้คุณอาร์มนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ริมทางข้าวมันไก่ตอนก็นั่งอยู่ข้างๆโน้นแล้วค่ะ พร้อมกับข้าวมันไก่1จาน น้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มด้วยนะคะนำมาให้โน้นแล้วก็คุณผู้ชมได้เห็นหน้าค่าตากันเอาละค่ะก่อนอื่นเลย เมื่อสักครู่นี้ที่เดินทางเข้ามาโอ้โหคนเยอะมากลูกค้าแน่นมากเลยค่ะคุณอาร์มคะอยากจะถามว่าเรามีกลยุทธ์หรือว่าทีเด็ดอะไรที่ทำให้ข้าวมันไก่ตอนของเราเนี่ยค่ะ มัดใจลูกค้าได้ขนาดนี้คะ
ก็เราจะมีจุดเด่นแตกต่างจากคนอื่นครับอย่างเรื่องของไก่ครับผมไก่เราก็ไก่เป็นไก่ที่เลี้ยงมาสำหรับทำข้าวมันไก่โดยเฉพาะครับจะไปย่างหรือว่าจะไปต้มไปนึ่งอะไรมันก็จะไม่อร่อยครับผมต่อมาก็เป็นเรื่องของข้าวครับ
ค่ะ
ข้าวนี่ก็จะทำจากข้าวหอมมะลิที่คัดพิเศษครับผมเราจะผสมสาหร่ายลงไปด้วยบางคนอาจจะเห็นแล้วอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมข้าวมันเป็นสีข้าวสีน้ำตาลออกสีน้ำตาลอาจเป็นข้าวกล้องหรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่ครับเป็นข้าวผสมสาหร่าย
ค่ะนะคะ
แล้วก็ส่วนเรื่องของน้ำจิ้มเป็นสูตรที่เราตกทอดกันมานานครับผมก็แล้วผมก็ได้นำมาดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับรสชาติปากของผู้บริโภคในปัจจุบันนะครับผม
อือฮึค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องของอีกอย่างเรื่องของน้ำซุปเราก็จะมีน้ำซุปเป็นแกงจืดเหมือนทั่วไปที่เป็นนำมาจากน้ำซุปกระดูกไก่ครับผมแล้วก็จะมีเพิ่มเติมในเรื่องของน้ำซุปต้มยำ
งั้นขอถามถึงที่มาที่ไปค่ะ กว่าที่เราจะมาเริ่มเป็นริมทางข้าวมันไก่ตอนเนี่ยค่ะ
ก็ที่มาที่ไปก็คือเริ่มจากในเครือญาติของผมเนี่ยครับ ทำอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ตอนมาเป็นเวลานานแล้วครับหลายสิบปีของเราก็มี เป็นทั้งฟาร์มเลี้ยงไก่แล้วก็มีทั้งธุรกิจโรงเชือดด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็สองธุรกิจสองตัวเนี้ครับมันก็ ค่อนข้างมันก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบแล้วผมก็เลยอยากจะมาคิดทำอะไรที่เป็นการต่อยอดธุรกิจ2ตัวนั้นนะครับ ให้ไปถึงผู้บริโภคได้ทั่วถึงมากขึ้นผมก็เลยคิดจะทำแฟรนไชส์ข้าวมันไก่นี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ แล้วทราบว่า ตอนที่ไปเปิดตัวที่งานไบเทคที่บางนา ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
อืม
ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะคุณอาร์ม
ใช่ครับก็ผมไปเปิดตัวมาประมาณเดือนกุมภาที่ผ่านมาครับ ก็ได้รับผลการตอบรับแบบเป็นที่น่าพอใจมากครับยอดขาย ก็ไม่นึกว่าจะได้เยอะขนาดนี้ก็ได้มาประมาณ2,500จานครับขายแค่4วันครับผม
4 วัน 2,500 จาน
ครับผม
คุณอาร์มคะจากการที่เราไปเปิดตัวที่งานไบเทคบางนา แล้วมีผู้คนเข้ามารับประทาน แล้วก็ติดอกติดใจในเรื่องของรสชาติ ส่วนในเรื่องของการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ล่ะคะ มีใครเข้ามาสอบถามติดต่อบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้มีที่สนใจแล้วก็กำลัง เหมือนทำสัญญากับเราแล้วอะไรเงี้ยครับเยอะพอสมควรครับผม
โอ้โห ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่เป็นเพียงแค่การเปิดตัวครั้งแรกเท่านั้นค่ะ และหากคุณผู้ชมทางบ้านสนใจธุรกิจแฟรนไชส์ตรงนี้อะค่ะ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ขั้นแรกก็ในเบื้องต้นมีเอามาวางมัดจำให้ผม5,000 บาทครับแล้วก็ นัดวันเรียนกันก็ไปเรียนได้เลยพอหลังจากที่เรียนเสร็จปุ๊บคล่องแล้วเราก็จะเอารถเข็นไปตั้งให้หลังจากนั้นก็เปิดคุณเปิดร้านขายตามปกติพอหลังจากครบ1เดือนคุณก็เอากำไร
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าก็เอากำไรที่ขายได้อะครับมาผ่อนผมเดือนละ3,000จนกว่าจะครบจำนวนที่เราตกลงกันไว้ครับผม
อือฮึค่ะ
โดยไม่มีดอกเบี้ยครับ
โดยไม่มีดอกเบี้ย ผ่อนเดือนละ 3,000 ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ตกเดือนวันละ
ใช่ครับ
100 บาท
ครับผม
เท่านั้นที่จะต้องเก็บเงินกำไรสะสมเอาไว้ แล้วก็นำมาจ่ายให้กับคุณอาร์ม เรียกว่าเป็นธุรกิจนะคะที่ใช้เงินลงทุนที่ต่ำมากแล้วก็ถูกมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะเพียงแค่ 5,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วหากคุณผู้ชมทางบ้านสนใจธุรกิจแฟรนไชส์ริมทางข้าวมันไก่ตอนสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะคุณอาร์ม
ใช่ ก็ติดต่อได้2ช่องทางครับก็มีทางโทรศัพท์ก็เบอร์ 0818582290 ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ 0833140783 ครับ2เบอร์นี้โทรได้ตลอด24ชั่วโมงครับ
วันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณคุณอาร์มมากๆเลยค่ะที่มาแนะนำธุรกิจดีๆแบบนี้ให้กับโน้ตและคุณผู้ชมทางบ้านขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
SME ชี้ช่องรวย